เจ็บไปเหี้ยนั่นเจ็บข้างบน
อุ้ย
ข้างบนเจ็บ
โอ้โห โอ้โห
เวอร์
เยอะมากเลยนะครับ อุ้ย เชื่อมบีตาย
เก็บสี่ไปเก็บสี่ไป
โอ้โหจัดให้พี่
เวอร์จัด
You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You.
อะไรมายากามิ
โอ้โห ผมก็แปลไม่ออก
<laughs> ปรากฏลุย
ลุยครับจริงๆตอนแรกตั้งใจจะไปทำอีกคอนเทนต์เนี่ยทุกคนแค่นี้เขาชวนมาบอพอดีนะครับโชคดีเลย
ไม่ใช่เหรอวะ
ก็อย่างว่านะครับการมาวอช่วงเวลากลางวันแบบนี้นะหลักๆเราก็จะเจอเป็นผู้เล่นต่างชาติแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
เจ็บ ไม่เป็นธนากร
แบบว่าชินไปแล้วอาการ <laughs> มาบอช่วงเวลานี้นะ แต่ไม่ได้มาเล่นช่วงเวลานี้บ่อยนะครับ ซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ยต้องลุ้นนะว่าจะได้แบบบอไหมนะครับ <laughs> ส่วนหนึ่งในการหาแคนนะอีกอย่างคือการหาห้องนะครับ <laughs> วันนี้
ปาระเบิดไปโดนโง่
มาเจอผู้เล่นต่างชาติตั้งแต่ตาแรกเลย
สวยข้างบนข้างบนตัวท้าย บนเจ็บมากตรงหลังหน้าต่างหน้าต่าง
โอเคครับ ข้างบนนะเพื่อนแจ้ง โอ้โห
อุ้ย
อ้าว
ยิงกำแพงโต
เอ้ยโอ้โหใจเย็นครับ เอ้ย เฮ้ยตอนแรกว่าจะชิวๆ ไม่ชิวแล้วเนี่ย เฮ้ย
เดี๋ยวเจอปืนคิด
โอ้โห
เว้อ
ถึงนายเป็นปืนหลักไปซะแล้วแต่นายยิงไม่โดน เฮ้ย
ขำ
เฮ้ยเขาเห็นเราเล่นพกเขาชอบใจนะครับ <laughs> พิมพ์ขำมา โหจริงตั้งแต่เล่นมาแบบ เจอแคนต่างชาติมาเยอะนะครับ แคนแบบเกรียนๆปั้นๆก็มีเยอะนะที่เป็นผู้เล่นต่างชาติอ่ะเป็นแบบเป็นมิตรดีๆก็มีเยอะนะครับ โอ้โห
ผมบังตายเนี่ย
เฮ้ย
เบา
โอ้โห โวลา12โอ้โหขอบคุณมากครับ
ยิงไม่โดน
ไอ้ที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือจากที่เจอนะแคนต่างชาติส่วนใหญ่เนี่ยจะยศน้อยนะครับ คือผมไม่รู้ว่าของเขาเนี่ยเซิร์ฟของเขาเมื่อก่อนเนี่ยอัพยศยากหรือเปล่านะครับ แต่แบบเจอยศน้อยตลอดเลย เพราะฉะนั้นเวลาเจอแคนต่างชาติเนี่ยจะดูที่ยศไม่ได้นะครับ บางทีเราคิดว่าเอ้ยเจอยศน้อยจะชิวๆนะ
ต้องสุดท้ายแล้วตัวหนึ่ง โอเค
โอ้โห
เจ็บมาก
ไม่ชิวนะครับ โอ้ my god โอ้
หนึ่ง
เฮ้ย โอ้โห
เอ้ย
เอาแล้ว
ไม่ทัน
บอกเลยว่าไม่ชิวนะครับ <laughs> ใครบอกแบบเจอฟิลิปปินส์แล้ว
ยิง
ชิวๆนี่
25 เซเว่น
ไม่ทุกแคนนะ อย่างแคนนี้แบบดูที่ยศไม่ได้จริง เกือบจะไม่ได้บอแล้วตอนแรก
เจ็บไอ้เหี้ยนั่นเหลือเจ็บ
อุ้ย
สวย
เอาว่ะได้ช็อตยิงทะลุอีกแล้ว เฮ้ยช่วงนี้มาบ่อยเว้ย Piercing shot Piercing shot โอ้โหเขาพิมพ์มารัวๆเลยนะครับ ผมก็แปลไม่ออกแล้ว <laughs> นี่แหละปัญหาเลย ยาว
บนเจ็บข้างบนเจ็บ
โอ้โห quick scope เนี่ย โบล่านี่คือแบบ ที่หนึ่งในดวงใจ
โอ้โห
ข้างบนนะพี่ข้างบน
ยังไม่โดน ครับ
เอ้ยหน้าบ้านหลัง โอ้โหขอโทษขอโทษ พลาดเลย ฮัดแน่
ใช่ไหม
เทคนายหรือสไนดี <laughs> แวบ อันแน่ เฮ้ยจริงๆอะผมเอาแบบคำศัพท์ที่เขาพิมพ์มาไปแปลบ่อยนะ อย่างเช่นมันจะมีคำว่าอะไรนะ โบโบอะไรที่เขาชอบพิมพ์บ่อยๆอะนะ หลายคำเราก็ลองไปแปลนะ เกลลิ่งเหรอเกลลิ่งแปลว่าอะไรนะแปลว่าเย็นปะผมไม่แน่ใจนะบางคำมันแบบ ว่าเหมือนมันเป็นคำ ความหมายเชิงแปลกๆนะครับ
ไม่ใช่
เหมือนต้องแบบต้องใช้เป็นประโยคอะถึงจะแปลแบบดูแล้ว
ไม่เล่นมันเช็คมือ
เข้าใจนะครับ ตอนนี้ C1 แล้วน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับวอลเกมแรก
ที่ไหนวะ
สวยสวยครับ นี่ครับ คือเขาชวนมาช่วยวอลนะเราตอนแรกผมกะจะไม่ได้อัดคลิปวอลนะวันเนี้ย พอดีสวยครับ เขาชวนมาช่วยวอลนะเลย
ไม่ยิงใครเลยเนี่ย
สักหน่อยแล้วกันนะครับ
Blue team win.
โอ้โห safe house
มันนะเว้ยกูว่าด่านเนี่ย
เฮ้ยทุกคนเห็นปะแค่นี้ก็ยศแบบยศไม่ค่อยเยอะอีกแล้วอะ
อาจจะน่าหนุก
เนี่ยผมรู้สึกว่า
เดาทางไม่ค่อยได้
เหมือนเซิร์ฟเขาจะอัพยศยากกว่าเราจริงๆว่ะทุกคน ตอนที่ก่อนรวมเซิร์ฟนะครับ เฮ้ยกลางโดด เฮ้ยเหมือนจะ B นะครับ
บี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 
โอ้ my god โอ้ คาดเดาไม่ได้นะครับ
กูต้องไปเล่น
<laughs> โอ้โห นี่ครับการเจอผู้เล่นต่างชาติเนี่ย คาดเดาอะไรไม่ได้เลยนะ คือเจอแคนของคนไทยเนี่ยเราแบบบางแคนเนี่ยวอลด้วยกันอยู่ทุกวันนะครับ เราก็พอจะเดาออกนะพอจะแบบ เดาทางได้แต่เจอผู้เล่นต่างชาตินะแบบ คือแบบคาดเดาอะไรไม่ได้เลยนะทุกคนดูจากยศก็ไม่ได้นะครับคือไม่รู้กดเข้าไปเลยจะเจออะไรบ้าง นี่ผมวิ่งหาเนี่ยที่จะเป็นแขกคนไทยไม่กล้าวิ่งหาอย่างเงี้ยนะอุ๊ยโอ้โห ดีประมาทนะครับผม <laughs> เมื่อก่อนนี้คิดนะเจอแคนแบบต่างชาตินี่แบบชิวๆเลยนะ โอ้ย
เวอร์
ในความเป็นจริงแบบไม่ใช่เลยทุกคน เราแบบยิ่งหนักเลยนะแบบเราคาดเดาอะไรไม่ได้เลยจริง
เข้ามึง
จริงๆผมเจอผู้เล่นแบบฟิลิปปินส์ที่แบบโหดๆเยอะมากเลยนะครับ
โดนเต็มเลย อุ้ย ยิง
อุ๊ย บีเข้าไปแล้วพี่ เฮ้ยมันจะเอาผมว่ะ เชื่อมบีตาย
สวยเก็บสี่ไปเก็บสี่ไป
เฮ้ย เออวะ3ตัวละ โอ้โหจัดให้พี่
เวอร์จัด
ขอหน่อยขอหน่อย เสียงแหบหมดละ ตื่นเช้านะครับวันนี้
ตอนเร็ว
โหนี่เป็นคอนเทนต์ที่ไม่ได้ตั้งใจจะอัดนะเนี่ย <laughs> มาช่วยเขาวอหน่อยนะครับ หรือเขาช่วยเราวะเนี่ย <laughs> อุ้ย โอ้โห
เออซ้ายของมึงอุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
มันเล่นน่ากลัวมากเลยอะ
ใช่คิดเหมือนผมเลย เขาเล่นน่ากลัวมาก ไม่มีสับไหวเลยนะแต่เล่นโหดมากเลยเนี่ยผมสังเกตแบบหลายๆอย่างนะครับเวลาเล่นกับต่างชาติอ่ะ มันแบบ ผม <laughs> รู้สึกว่ามีอะไรแตกต่างจากการเจอแขกคนไทยและหลายอย่างมากๆเลยนะ ชอบสังเกตไปแล้วสนุกดีนะครับ <laughs> เราจะเจออะไรแปลกๆนะครับเป็นประสบการณ์ที่แบบ บอคนไทยเราไม่ค่อยได้เจอนะ เฮ้ยมาแล้ว สวยครับผมโอ้โหโหมาก สวย เอ้ยเอาว่า
ชิว
บอมเอเหนียวเว้ย ตึงนะเป็นเล่นไปครับ
ทำได้เลยกูชิวจัด อยู่บี
โอ้ โห
ไม่มาสักตัว
เห็นนี้ตึงเฉย สวยครับ ผมไม่แน่ใจว่าเชื่อมบีขึ้นหรือเปล่านะผมไม่ได้ดูกลางนะ
โอ้ตัวผีไม่มองโคตรยากอ่ะ
โอ้ เหมือนจะบีนะครับ โอ้โห เฮ้ย เนี่ยมุมที่แบบ <laughs> เราไม่ค่อยใช้กันนะเขาใช้นะ
ไม่
<laughs> มุมที่แบบปกติเราไม่คิดว่าจะมีใครไปดักเนี่ยแล้วแบบ
เนี่ย
เขาชอบไปดักกันนะครับ
อืม
เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เป็นประสบการณ์ใหม่นะ
อืมตาย
โอ้โห
ดูบอม
ไอ้โบล่านี่พอโอ้ยระเบิด เอาแล้วงัดบอมงัดระเบิดลูกบอมมาแล้ว แต่เราไม่ได้โนอะไรนะครับเล่นได้หมดนะ เฮ้ยยิงไม่โดนขอโทษโอ้โห พลาดเลย เพื่อนสู้คิดเพราะเราเลย <laughs> sorry เลยครับ อีกแล้วเนี่ย
Bomb has been planted.
ทำไมมายืนดักตรงนี้เนี่ย มุมเขาเยอะจริงๆนะครับ
เรื่องสองมาไง
มุมที่เราคาดไม่ถึงจริง อาจจะเป็นผมคนเดียวนะที่คาดไม่ถึง <laughs> ไม่ค่อยเช็คเลยโห รู้สึก พลาดบ่อยมากประมาทบ่อยมาก เฮ้ยเป็นเล่นไปนี่จะแพ้ยับมะเนี่ยทุกคนเฮ้ย เอาว่ะไม่หมูนะครับเนี่ย
ไอ้
เจอของจริงเอ้ย โห quick scope เนี่ยผมให้โบล่าที่สุดของผมแล้วจริงๆโอ้โห
Double kill.
เป็น snipe ที่แบบผม quick scope รู้สึกเข้ามือที่สุดแล้วนะครับ โอ้ตอนแรกโอ้โหเล่น T2 ครั้งแรกผมก็คิดว่าเป็น T2 เนี่ยน่าจะเข้ามือ quick scope ที่สุดแล้วไปมาเป็นโบล่านะผมว่าแบบ เข้าข้อสุดแล้ว ใช่เขาเอาระเบิดเกียร์มาแล้วครับ ระวังนะ เหนือการคาดเดา <laughs> สวย โอ้ยเพื่อนเราเอาซองมาเว้ย เม็ดเดียว โอ้โหปืนแรง
Bomb has been planted.
ดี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 
เอาเรื่องครับผม
Bomb defused.
เอาวะตีเสมอขึ้นมาแล้ว
Mission success.
โหนี่กลายเป็นเขาขึ้นนำก่อนนะเราต้องมาไล่ตีเสมอแล้ว
แค้นไง ตัวเดียว
เฮ้ย ดูจากยศแล้วแบบน่าจะแบบเป็นเกมที่ชิวๆแล้ว <laughs> แต่ไม่เลยนะครับ โอ้ my god เปิดประสบการณ์นะวันนี้
สวย
เฮ้ยฝั่งเราก็มีนี่ว่า ระวังนะปินท้ายแล้วนะครับ เอ้าเขาค้าง
มันค้างเว้ย
โอ้โหเป็นโชคดีของเรานะครับ <laughs> ดีนะเขาค้าง
Blue team win.
นี่
ใช่แต่ฟิฟิหลุด
พลิกกลับมาชนะ
You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you.